ยังไม่กินข้าวบ่ลูก สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ
แม่คิดถึงลูกไหม
คิดถึงอยู่ มาก็ดีใจ
อ้วนเดี๋ยว
อ้วนแล้วไม่ได้กินนะ
บ่ คนมีกินบ่
โอ้โห บ่าวมืด
มาแล้ว เออ มากระถามกินข้าว ถามหากิน
แล้วจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนหน่อย
สัมภาษณ์ก่อน
ฮะ สัมภาษณ์ยัง
สัมภาษณ์ ย่าถาม
เดี๋ยวยืนดีๆ เดี๋ยวยืนสวยๆ หน่อย
เป็นยังไงบ้าง ไปอยู่กรุงเทพ
มาทางนี้
เขาไปขาว ทำไมลูกไปทำไมดำ
โอ้ คนไปเฮ็ดงานเนาะ
เออ
เออ เออ เดี๋ยว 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 เราไม่ได้ว่านะ เพราะว่าเราก็ดำเหมือนกัน
เจ้าขายยังกัน
อะไร
มีลาบเนื้อป่ะครับ
ไม่มีค่ะ มีตามอาหารตามสั่งไหมคะ
ตามสั่งแม่ค้า อันนี้อาหารตามสั่งแม่ค้า
อันนี้ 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 อันนี้นี่ อันนี้
ครับ พี่อนวัฒน์ ไอ้ที่พี่บิ๊กออย พี่เอากลับหรือเปล่า ไอ้ที่พี่
แต่เมื่อเช้า
มีกาแฟ
สั่งได้อีกใช่ไหมคะ สั่งได้อีกเนาะ
วันละแก้วนะ แก้วสองแก้ว
สั่งได้อีกเนาะ ลุงบอกกินเลย เพราะเราเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนี่ย ก็ได้เป็นนี่ เออ
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ
เมื่อ
เอ้า บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้จบสักที
วงเล็บบ่าวมืดยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่ต้องกิน กินน้ำเขียวไปก่อน
น้ำมันงา
เจ้าตัวมาคลิปยังไม่ครบแปดเลยนั่นน่ะ
น้ำมันงา
ถ่าย
มันแหละกำลัง กำลัง กำลัง
ถ่ายคุยกับแม่เจ้านั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าจะถามลูกอยู่
ต่อเนี่ย
ว่าจะถามลูก ว่าจะถามลูก ลูก เป็นยังไงไปอยู่กรุงเทพ
ผมไม่ได้ไปอยู่กรุงเทพ
ไปอยู่ไสสะ
ผมไปอยู่ชลบุรี
เออ ชลบุรี อ้าว มันไม่ใช่กรุงเทพบ่ลูก
บ่
สมพ่อเจ้ายังดำเนาะ
ทางนี้แจ้ง มา มา มาทางนี้
อ้าว
มันหลายกล่องเนาะ
มันหลายกล่อง
ไปยืนตรงกลางแดด
เปิดตัวไง
ไปยืนตรงกลางแดดเลย
มันจะรุ่งเรือง
ไปขับรถมอเตอร์ไซค์มาอีกจิโก้
ตรงนี้มันมืด
ไปเอาขี่มอเตอร์ไซค์มาใหม่แล้วก็ถ่าย
ขี่มอไซค์ใหม่ด้วย เจ้าตัวบอกทำตัวไม่ถูกเลยตอนนี้
พี่นิดรอก่อน
ของผมยังไม่ครบแปดเลยครับวันนะ
มันมืดด้วย
เอา
ไปจังไหน
เอาของใคร ของใคร
ใคร
ไปจังไหน
โทรศัพท์ใคร
มันพยายามมีสิ ไปจังไหน มาจังไหน เดี๋ยวยืน อย่าติ้ง อย่าติ้ง
อย่าติ้ง อย่าติ้ง อย่าติ้งกิ้ง
มันนี่ระบบเซ็นเซอร์กล้องมันจับบ่ทันนะ
ออกมาตั้งแต่กี่โมง ออกมาตั้งแต่กี่โมง
นี่เด้ เสื้อฟ้าๆ นี่เด้ ไปครับ
บ่าวมืดก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานบ่าย 3 เนาะ
แม่น
บ่าย 3 ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว 10 กว่าชั่วโมง เกือบ 20 ชั่วโมง
18 ชั่วโมง
เดินทางมาจากไสครับ
ชลบุรีครับ ชลบุรี
ชลบุรี
โอ้ ไกลเลย มากี่วันครับรอบนี้
ต้องคิดเหมือนกัน
ฮะ
คิดเหมือนกัน
5 วันได้ไหม หรือว่าครบอาทิตย์เลย
เกิน เกิน เกิน
เกิน เกินอยู่เนาะ เอาให้เกินอาทิตย์นะ
พี่โกรับน้องใหม่ยัง
ไม่ได้รับครับเอาไปรับมาเมื่อกี้นั่นแหละครับผม
มีใครไปบ้าง
เฮ็ดหยัง
เนี่ยกับพี่ชิดนี่ปลุกพี่ชิดไป
อ้าวจริงเหรอ
จริง
ว่าคอยขี่ข้านจะไหมครับผมมาให้หยัง
เจ๊ไปรับน้องใหม่มาเหรอ
มาข้านเป็นมู
เอาลูกลูก
คอยว่าได้นะเจ้านี่นะ
ลูกชาย ลูกมืด เขาไปทำไมขาวแล้วลูกไปทำไมดำกว่าเก่าลูก
ยาชีมีคำ
บ้าขาวอยู่นี่ล่ะ
ขาวแมนบอกเขาหนาว
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับบอมของพิติกี้50แก้วนะครับ
ครับ
อ่า
ติ๊กกี้เลี้ยง50แก้วนะ
โอ้ดีใจด้วย
วันนี้จะกินให้ดีเลยวันนี้
เจ้าเที่ยงเรียงเลยเนาะ
เที่ยงแรง
อ่ะถือโทรศัพท์ให้ลูกค่อยแน่อ่ะเอามาใส่นี่ก็ได้ลูก
พูดอะไรโอ้โห
คนบ่มีคำบอกนะ
เอาเบ้าเลยมาสวัสดีนะบ้าวจ้านะบ้าวไปแล้ว
มีคำเบาแล้วเหรอ
นะบ้าวมันไปแล้ววันนี้
แม่ดีใจไหมฮะแม่ แม่ดีใจไหมวันนี้
ดีใจ
วันนี้จะเลี้ยงข้าวเย็นอะไรลูกชาย
ดีใจ โอ้สงสัยจะได้กินผัดกะเพรา
โอ้ยหมูกระทะเลยนะขอหมูกระทะหน่อยให้ลูกชาย
สวัสดีคุณแม่นางหมอนกิว
อะไรนะอะไรนะแม่นางหมอนกิ่วก็มา
ว่าเราเป็นนางนอนย่า
โอ้
ชิด
คิวนี่ไม่นั่งมัน
ถ้าไม่หูจักชิด
กังเว้นนอนน้ำมาแรงมาแต่งตัวลำกลางวัน
อ่า อันแม่เท่านี่ติ
ตกเย็นมาแต่งตัวลำแม่นางหมอนกิ่ว
แม่เท่านี่ ไม่เมื่อเช้านี้ลุงเปลี่ยนชื่อให้กันใหม่แล้ว
ให้เล่าคือข่อย
อันเมื่อเช้านี้อันป้าอันลุงเปลี่ยนชื่อให้กันแล้ว
ว่า
เปลี่ยนสิปะ
นางอะไรนะ
เอ้า
นั่งหยัง
นางคิวนางอะไรนะ บอกว่านางอะไรนะนางอีหยังนางสุชดา
สุชาดา
โอ้นาง
สุชดาไม่รู้ว่าอะไรสุชดาเอาว่านางสุชดาเพิ่นว่าเปลี่ยนจากย่าอาชีไปเป็นสุชดาอ้าวขึ้นเอาวันนี้
คือละ
หมอนกิวไม่ใช่กันไม่เอา
ดีบ่ได้ดอกต้องเจ้าต้องเป็นแม่นางหมอนกิว
กันว่าเอากันว่าเอา
เป็นตกเย็นแต่งตัวล
แล้วกันไม่เอาบาบานา
ำสโลแกนแม่นางหมอนกิว
บ่แม่น
อีหยัง
งานบ่ทำลำอย่างเดียว
โอ้ครับทำรับอย่างเดียวแล้วได้ลูกชายเจ้าแหงมา
ลูกคอยแม่ว่าจะคอยบาดนี้โอ้ยลูกเอ้ยเนี่ยจะไม่ได้กินข้าว
จะไม่ได้กินข้าวเด้เล็กน้อยบนใส่ใส่ใส่จะไหนคุณเนี่ยมึงระวังตัวไว้เล่าเห็นเขาให้กินเด้
เจ้ากินน้ำข่อยตัว
ไปดูดิช่วงนี้ระวังตัวอยู่บอกให้เราดู
ระวังตัวเนี่ย
เออระวังตัว
สิบ่ได้กินข้าว
กินก่อนจิโก้เบาๆอ่ะนะแต่จิโก้กินก่อนถ้า
โอ้ย
ไอ้จิโก้กินก่อนกันที่ผ่านนะที่
หนูทดลองการมัน
เออ
จิโกนี่คือเมื่อวานนี่ก็กันเฮ็ดกระตกกับอันมอซึ่งมาติดกัน อาทิตย์หนึงกันพี่ออก จิโกมาทำก็ออกเลย ช่วยเหลือสว
ถ้าเป็นเมื่อวานมืดอยู่มันเอาลูกหมูตัดแล้วนั่นน่ะ
เกี่ยวกันสิได้เสียเงินสิเลย
อีหยัง
แล้วบ่ได้เสียจ้อย กันเฮ็ดหมอติดกันกับ อยู่พุ่นบ่
ไปหาป้าเด้อ
ไปหาก่อนแล้วมากินข้าวลูกเอ้ย
โอ้ เขากินมาแล้ว
กินมาแล้วบ่ โอ้
เห็นอยู่
กินอยู่สิเลย
เออ น่ะ
อ๋อ
จ้ะ
เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ถ้าคือค้ำแอวแท้ เราจะว่าอะไรอีก
ข้อยขึ้นสิว่ายังไงเจ้า
มืดไปกินข้าว
ถ้าเราว่าอะไรถ้าคือค้ำแอวแท้
ข้อยขึ้นให้เจ้าเอาจบกัน ข้อยสิว่าให้เจ้านะ
บ่ เอาเว้ามา เว้ามา
ถ้าเว้าแล้วก็ขึ้นบ่ออกแล้ว เจ้าถ่วงข่อยก็ขึ้นบ่ออกแล้ว
แม่นติ
เก็บไว้คลิปหน้านะ
เก็บไว้เข้าคลิปหน้านะ
ลูกชาย
จ้า ดีใจ ดีใจ
เอ้า ย่า ทำไมเหมือนน้ำตาจะไหลอย่างนั้นน่ะ
เอาก็ดีใจลูกมา
โอ้
ดีใจลูกชายมา
ค่ะ
ตอนคน ตอนน่ะ
ตอนไปก็ดีใจ
มันมาก็ร้องไห้
ตอนไปก็ดีใจ
เออ ขากลับร้องไห้
โอ้ ย่าชิน้ำตาจริงนะ
เออ
หน้าแดงเลย
เดี๋ยวจิโกจะร้องไห้ตาม
ก็คราวนี้ก็ถ้าจะทำกับข้าวก็ไปส่งที่นู่นนะ วังเยี่ยมนะ
มาไหม
อ้าว
เอ้า
ทำไมไปอยู่พุ้น
โอ้ บ้านนี้ผมยึดแล้วเนาะ
โอ้
ผมยึดแล้ว
อ้าว แล้วลูกชายค่อยนอนบ้านไหนเนี่ยบ้านนี้
ก็เลยแต่มัน
วังเยี่ยมแล้ว
โอ้
เอาพูดจริงดิ
อ้าว อะไรกางเต็นท์นอนหน้าบ้านบ่ลูก
นอนวัด
นอนวัด โอ้
ไม่ จิโกสรุปแล้วมืดนอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านไอ้แนนไง แอดมินแนนออกละเด้ ก็บ้านหลังนั้นเด้
ไม่ เขาทุกทีเขานอนกับพี่ชิดนะครับ
บ่
พี่ชิด
ไอ้วันไปอยู่กับปู่ของย่าพาเนาะ
สมบ่กันเห็นเกิบสองคู่มื้อเช้านี่มันเกิบบักอันนี้บ่
ให้นอนนำ
เช้าที่มาเมื่อกี้
มาเมื่อกี้นี่บ่
เช้าก็ได้เนาะ
มัว
เจ้าเกิบไผ
เกิบห้องไอ้ชิด ไม่ใช่ห้องกัน
เจ้าเอาผู้ใดมานอนอยู่ห้อง
ช่องอบาวนา กันเห็นลงมามื้อเช้านี่ เกิบสองคู่เรียงกัน กันแล้วว่าเกิบบักมืด
ผู้ชายครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
บ่รู้
ไม่รู้
ก็นี่ไง อีกอันหนึ่งก็รองเท้าผ้าใบ
เออ เออ แมน
เออ ก็อันนี้คู่หนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งก็รองเท้า
อ้าว ตัวใส่สองคู่บ่
อันนั้นเอาไว้ออกงาน ใส่ทีละคู่ ไม่ได้ใส่สองคู่
เลอะหรือ
ถ้าเจ้าไปเบิ่งอยู่หลังเฮือนข่อยเต็มซ่าอยู่เกิบหั่น
บ่ ว่าคือใส่เปลืองแท้
เอาก็เฮ็ดไว้ว่า เออ ให้มันมีคนอยู่
บ่
เออ คือจังเจ้าอะล่ะ
บ่
เออ อยู่สองคนน่ะ
โอ้
แม่นว่าซั่นน่ะ
แม่น
เออ อีกคู่หนึงก็จอดไว้พุ่นน่ะ เออ มีคนอยู่อยู่ตัวในเฮือนนี่ก็ เออ เขาก็บ่เข้าได้บัดนี้
เฝ้าบ้าน โอ้ กัน โอ้
เข้าไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ